เธอไม่สวยแต่มีค่าสำหรับฉันเป็นคนสำคัญที่ฉันรอมาแสนนานชีวิตไม่ต้องการอะไรแค่เธอได้อยู่กับฉันเคียงข้างกันทุกคืนและทุกวัน จับมือฉันไว้คนดีที่หนึ่งของหัวใจ จะไม่จากไปไหนห่างไกลกันฉันสัญญา ตักเธอที่ฉันเคยหนุนนอนอ้อมแขนที่เคยโอบกอดเธอยังคิดถึงเสมอไม่มีวันที่ฉันจะลืมเธอ แสงดาวยังมีจนสุดขอบฟ้าอาทิตย์ยังขึ้นมาทุกวันมีพระจันทร์เคียงข้างเป็นเพื่อนทุกคืนยังยืนยันว่าหัวใจ ของฉันไม่มีคนอื่นยังรักเธออยากให้รู้ใจฉันคิดอย่างไร ไม่มีวันใดที่ใจของฉันคนนี้จะคิดเปลี่ยนใจ จะเนิ่นนานแค่ไหนจะมีได้เพียงแค่เธอฉันจะเป็นอย่างนี้เรื่อยไป ในหัวใจรักเธอเสมอทั้งชีวิตฉันขอมีเพียงเธอคนเดียวเท่านั้น ฉันจะรักเธอเป็นคนสุดท้ายอยู่เคียงข้างกายอยู่ไกลสายตา อยู่กับฉันตลอดเวลาทุกนาทีจะมีเพียงเธอกับฉันจะไม่มีวันฉันทิ้งเธอไปไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไป แต่ใจฉัน ไม่มีเปลี่ยนแปลงขอเพียงแค่สายตา ของเธอยังมีฉันจะผ่านคืนวันไปนานสักเท่าไร ขอเพียงเธอยังรักฉันยังมีฉันอยู่ในหัวใจ หนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เราสองพร้อมก้าวไปด้วยกัน วันข้างหน้าจะเกิดอะไร ในใจของฉัน นั้นขอมีเธอคนเดียว แสงดาวยังมีจนสุดขอบฟ้าอาทิตย์ยังขึ้นมาทุกวันมีพระจันทร์เคียงข้างเป็นเพื่อนทุกคืนยังยืนยันว่าหัวใจของฉันไม่มีคนอื่นยังรักเธออยากให้รู้ใจฉันคิดอย่างไร ไม่มีวันใดที่ใจของฉันคนนี้จะคิดเปลี่ยนใจ จะเนิ่นนานแค่ไหนจะมีได้เพียงแค่เธอ ฉันจะเป็นอย่างนี้เรื่อยไป ในหัวใจรักเธอเสมอทั้งชีวิตฉันขอมีเพียงเธอคนเดียวเท่านั้น ฉันจะรักเธอเป็นคนสุดท้าย อยู่เคียงข้างกาย อยู่ไกลสายตา อยู่กับฉันตลอดเวลาทุกนาที จะมีเพียงเธอกับฉัน จะไม่มีวันฉันทิ้งเธอไป ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไป แต่ใจฉันไม่มีเปลี่ยนแปลง ขอเพียงแค่สายตาของเธอยังมีฉัน จะผ่านคืนวันไปนานสักเท่าไร ขอเพียงเธอยังรักฉัน ยังมีฉันอยู่ในหัวใจ หนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เราสองพร้อมก้าวไปด้วยกัน วันข้างหน้าจะเกิดอะไร ในใจของฉัน นั้นขอมีเธอคนเดียว